อยากมานะคะหลายตัวเห็นไหมอยากมาอยากมานกก็ลุงมโอ้ยนกค่ะไม่วิ่งมาน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยตัวอยู่ข้างบนนี่ก็จินอยู่ข้างบนนะคะน่ะไม่แบ่งเพื่อนเลยตัวนั้นอะ่ะ บ่งเลยเนี่ยสองตัวคู่กันเลยค่ะข้ากลับไปแล้วตรงนี้อีกตอนนั้นจินสบายเลยเไม่แบ่งเพื่อนเลยไม่แบ่งเพื่อนเลยค่ะโอ๊ยโทรศัพท์ นี้เขามาเนี่ยมาเยอะแต่ว่าไม่นิ่งเลยค่ะนิ่งตัวแอบ,บก็แอบแอบแ,บแบ 1, 2, 3, อบหนึ่งสองสามสี่นะวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว เจ้ากระแตเจ้ากระแตก็มากับเขามาสงสารนะคะน่เชงเงยอยู่นะแล้วก็อีกตัวเล็กน่นตัวสงสารตัวน้อยบางทีเจ้ากาดำ เนี่ยสงสารเขามั่งเนี่ยให้เขากินก่อนเนี่ยนั่นๆๆๆๆนั่นๆายเ็บเข้ามาถายเ็บเข้ามาโอ้เสียเครื่องตัดญ้านะคะวันนี้เสียเครื่องจัดญ้าค่ะ <c oughs> เจ้ากาดำก็มาเป้า <c oughs> เจ้กากระลอกน้อยค่ะกระ,ะลอกน้อยกำลังกินอยู่ เอาเลยเอาเลยเ,เลยมีเด็กเขาไล่นั่นเห็นไหมคะนั่น <c oughs> กินไปกินไปไม่ต้องกลัวทีนี้เจ้ากระเตะคะ่ะเจ้ากระเตะคะ่ะข,ขึ้นมา ให้เขากินบ้างกระแตนะคะตัวนี้เอา้าทั้งกินทั้งกลัวกลัวกลัวเจากาดำอยะะู่กใกล้ๆเนี่ยตัวนี้ก็มา ตัวนี้นี่กินเยอะกว่าเพื่อนหางแดงเนี่ยหางแดงนี่เก่งเนี่ยตาอยู่ใกล้ๆก็เลยไม่ได้กลัวเลยเจ้าหางแดงอะ คือกระแตค่ะนี่ไปแนละ้วอันนี้ตัวนี้ก็สู้กันกับเจ้ากาดำเนี่ยเนี่ยสู้ได้เลยเนะี่ยเจ้ากระแตเจ้ากระแต่น้อยเจ้ากระแต่แา,ากแหลมแหลมนะคะเจ้ากระแต แกระแตน้อยแกระแตน้อยค่ะไปแล้วลนกไปบินไปเป็นกลุ่มเลยค่ะไม่เกียได้ยินเสียงอะไรมาแน่เลยค่ะไม่ง,งั้นเขาไม่ไป <c oughs> กวนนกไปเรื่อยเลยค่ะอ,อลงมาอีกแล้ว อ้วนๆตัวน,น,นี้นะไปอีกแล้วได้ยินเสียงอะไรนกจะบินไปเป็นกลุ่มค่ะลงมาทีละตัวค่ะวันนี้ลงมาทีละตัวะนนละตัวรอชินเป็นแถวนกก็ขึ้นไปอ่ปากลัวแล้วทีนี้นะคะดูเป็นแถวเลยอ่ะ ตัวสวยๆนะ่ะสีเทาค่ะหางเป็นพวงนกขึ้นไปแล้วนกขึ้นไปแล้วน่ะเห็นไหมคะ่ะนกนกก็ระายอ,อีกตัวนนทสามตัวค่ะนน เป็นกลุ่มมาเป็นกลุ่มแต่เขาจะไม่ค่อยได้กินนะถ้านกมานะคะเดี๋ยวคุณยายจะให้เขาอีก ได้กินสองตัวสองตัวค่ะนี่ตัวที่สามงั้นป้อนลูกอีกแล้วตัวเฮ้ยเกัดแม่ปูนี่ก็ป้อนกันป้อนกันอ่ะป้อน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 อีกอีกอีกนั่นแหละป้อนป้อนป้อน หาแม่แม่เหลือไว้ให้แม่เนื้อกีนกขึ้นไปค่ะนั่นนั่นไปอีกแล้วไปอีกแล้วนกเอี้ยงไปอีกแล้วนกเอี้ยงนกเอี้ยงตัวนั้นไม่กล้าหลออตัวนี้อิ่มก่อนค่ะเห็นไหม นกอีไปแล้วค่ะนกเอี้ยงจะไปแย่งสินงายโยนให้ข้างล่างอยู่นะคะไม่ใช่ไม่ให้เห็นไหมขู่เขาขู่เขาด้วยโอ้ไปรอชิวเยอะเลยค่ะ ทีนี้จะมาสามตัวตัวนี้แบบนี้ก็ดีหน่อยเขาได้กินเขาได้กินค่ะแบบนีต้ตัวไหนที่กลัวเขาไม่ได้กินนะคะ นี่กินอยู่ตัวเดียวเพื่อนไปไหนหมดเนี่ยโอ้เงียบกันหมดเลยะ่ละเมื่อกี้นกก็บินไปเป็นกลุ่มแล้วทีนี้ก็ลอกไปเงียบนะเสียงเสียงนกเตือนอะไรก็ไม่รู้ตัวอื่นก็บินเป็นพรึบไปหมดเลย เาป่อยให้ตัวนี้กินเขาอิ่มแล้วก็ให้ตัวนี้กินไงกระโลอกอยังดูจักแบ่งปันแต่นกมันวมันดูจักพ่อ ขึ้นไปเกาะบนกิ่งไม้เป็นแถวเลยค่ะเนี่ยจะมาแย่งกระลอกจะมาแย่งอาหารกระลอกแล้วค่ะเนี่ยมาเป็นคู่เลยอ่ามาละนั่นละเห็นนะจิกเล่นด้วย ไม่กินตดินให้กลัวก็ไม่ได้กิน ไปแล้วค่ะกลัวโอเคค่ะคุณยายขอเจ็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายด้วยค่ะ เก็บภาพกัดลอกค่ะค yeah ุณยายกับหลานหลานเจอาครับขอบคุณทุกท mm. ่านที PAR ่เข้ามารับชมค่ะเสียงคุณยายก็ไปแล้วเหนื่อยแล้วบ้างเดินทั้งเดินทั้งมาเห็นลอกไปเก็บภาพไปด้วยคเขาได้กินอิ่มแล้วคุณยายก็จะไปไปต่อ กันนะตรงนี้เนี่ยเขากล้าอะไ้กินนะคะขอบคุณทุกท่านที่เขามารับชมค่ะขอบคุณมากๆที่มาเป็นกำลังใจให้คุณยายกับหลานๆค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้าโอเคไปแล้ว <c oughs> ไปแล้วค่ะบาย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 อีกตัวหนึ่งหางเป็นพวงเป็นพวงไปแล้วค่ะ